ครับ about about เฮ้ย สีเขียวนะครับ about เฮ้ยนะครับ
ยิ้มหวานหน่อยสิ
อ่า ต่อไปนะครับนักเรียนนักกีฬาจะเข้าสู่สแตนเชียร์นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมีการ โชว์นะครับโชว์ก่อนที่เราจะ มีการแข่งขันนะครับเป็นการโชว์การแสดงนะครับของนักเรียนนะชั้นอนุบาลนะครับ มีการโชว์กายบริหารและก็มีการเต้น
เมียไม่ยิ้มเลยอ่ะลูก
เพลงนะครับตามจังหวะเพลงนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องๆเข้าสู่สแตนเชียร์ก่อนนะครับก็จะมีนักกีฬามาโชว์และโดยน้องๆอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามครับจะมาโชว์การบริหารในช่วงเช้านะครับซึ่งอากาศในช่วงเช้านี้ นะครับสีชมพูเข้าก่อนได้ไหม สีม่วงเข้าก่อนได้ไหมครับ สีฟ้าครับสีฟ้าเข้าเลยครับ
โพสหน่อยสิ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีช่วงเช้ามีโชว์การแสดงอยู่สองชุดนะครับชุดที่หนึ่งเป็นการโชว์กายบริหารนะครับ ชุดที่สองจะเป็นการเต้นประกอบเสียงเพลง มีอยู่สองชุดนะครับเดี๋ยวให้